อีกคนหนึ่งที่มองเหมือนกับคุณชูวิทย์เหมือนกัน นั่นก็คือคุณสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลค่ะ ก็มองในมุมนี้เหมือนกัน บอกว่าอดีตผู้กำกับโจ้เนี่ยน่าจะมีแรงจูงใจจากบุคคลภายนอก มีแรงกดดันนะคะ จนทำให้อดีตผู้กำกับโจ้นั้น สุดท้ายแล้วตัดสินใจทำร้ายตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ยังพูดถึงกรณีของทรัพย์สินของทางอดีตผู้กำกับโจ้ด้วยนะคะ
อืม
แต่ว่าช่วงแรกไปฟังเสียงของคุณสันธนะกันก่อนเลยค่ะ
ครับ
ผมก็พูดได้เลยในส่วนตัวผมตั้งแต่วันนั้นผมก็เชื่อว่าเป็นเรื่องเขากระทำตัวเองนะมันคนเตาต่างกันในเรื่องของความคิดไอ้ผมก็ผมเองผมเองเคยโดนมาก่อนนะในคดีนะอย่างที่ทราบผมเคยโดนหมายจับแปดหมายจับผมเนี่ยชีวิตผมเนี่ยน้ำตาใครถามบอกผมร้องเรื่องอะไรผมไม่ได้กลัวอะไรหรอกผมกลัวหากว่าแปดหมายจับผมเนี่ยแล้วผมเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย สิ่งที่ผมกังวลเนี่ยผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยทุกคนนะโดยเฉพาะเราเคยรับราชการมาเป็นตำรวจมาด้วยเนี่ยความสัมพันธ์ผูกพันหรือเกียรติเขาให้ระหว่างกันแน่นอนแต่ผู้ต้องขังด้วยกันน่ะ อย่างผมหลุดเข้าไปคนเดียวอย่างเงี้ยข้างในเป็นพันผมจะต้านไหวไหม
นี่ค่ะคุณสันทนะก็พูดในฐานะที่ตัวเองเป็นอดีตตำรวจสันติบาลนะคะ
อืม
แล้วก็จากมุมมองของตัวเองเนี่ยก็มองว่าบรรยากาศภายในเรือนจำในอดีตอาจจะมีลักษณะของการล่อแหลม
อืม
ไม่มีความปลอดภัยกับผู้ต้องขัง แต่ว่าในปัจจุบันคุณสันธนะบอกว่าต้องยอมรับนะว่าเขามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยรวมไปถึงระบบรักษาความปลอดภัยภายในที่มีการพัฒนาให้ได้รับมาตรฐานสากลด้วย
ครับ
ซึ่งส่วนตัวก็มองว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีบุคคลอื่นที่ทำให้อดีตผู้กำกับโจ้นั้นเสียชีวิตภายในเรือนจำค่ะ ส่วนที่มองว่าสาเหตุมาจากบุคคลภายนอกที่จะมาสร้างแรงกดดันให้กับทางอดีตผู้กำกับโจ้ เบื้องต้นเนี่ยตัวเองก็เชื่อว่าความเครียดปมมันมาจากเรื่องของทรัพย์สินค่ะ
อืม
ที่ทางอดีตผู้กำกับโจ้มีทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก ก็เลยอาจจะทำให้มีบุคคลอื่นพยายามเข้ามาหลอกเพื่อที่จะหวังทรัพย์สิน ซึ่งจะเป็นใครตัวเองก็มองว่าจะเป็นกลุ่มบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับการซื้อขายนำเข้ารถหรู แต่ไม่ขอระบุเรื่องของรายละเอียดค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าหากว่า จะคิด ฆ่าผู้กำกับโจ้นะ ใช้ผู้ต้องขังด้วยกันง่ายกว่าเยอะ นะ เพราะฉะนั้นเพราะผมก็เชื่อว่าคือโจ้เขาก็เป็นคนในความรู้สึกผมผมก็เห็นเขาก็อ่อนไหวในบางช่วงนะครับการประสบการณ์และความที่ความความหนุ่มของเขาอะความหนักแน่นมันเลยไม่เกิดนะไอ้อย่างผมเนี่ยผมคอแข็งใครเอาผมไปผูกเนี่ยไม่มีทาง เหตุที่ผมคอแข็งก็เพราะ ผมไม่ก้มหัวให้ใคร
อืมนี่นะคะก็วิเคราะห์มาถึงประเด็นนี้คือบรรยากาศในการให้สัมภาษณ์ของคุณสันธนะเนี่ยคือเป็นอยู่ในบรรยากาศของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าคุณสันธนะเนี่ยมาเยี่ยมคุณสุนทรวิลาวัลย์หรือว่าโกธรค่ะ
อืม
ซึ่งถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะหลังจากที่ถูกย้ายมาจากที่เรือนจำจังหวัดนครนายกค่ะในฐานะที่คุณสันธนะบอกว่าตัวเองเนี่ยสนิทสนมกับคุณสุนทรการเยี่ยมครั้งนี้ตัวเองก็จะขอเข้าไปเยี่ยมกอล์ฟแล้วก็ตูนด้วยซึ่งเป็นคนที่ก่อเหตุในการใช้อาวุธปืนยิงสจโต้ง จากนั้นนะคะก็ถึงจะไปเยี่ยมคุณสุนทรเป็นลำดับถัดไปซึ่งคดีของคุณสุนทรเองเนี่ย คุณสันธนะบอกว่ากังวลนะกังวลว่าตัวของคุณสุนทรนั้นจะไม่รับความเป็นธรรมค่ะที่เดินทางมาก็เพื่อที่จะช่วยเป็นกระบอกเสียงในการต่อสู้คดีเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณสุนทรด้วยค่ะ